สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลแบ็กทอโต้นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเจ้า HOHDA CRV2.4ES นะครับ ตัวรถได้เป็นสีดำนะครับผม รถปี 2019 เลขไมล์ 161,000 โลเท่านั้น ตัวนี้จะเป็นตัว 5 ที่นั่งนะครับผม ไฟหน้า Full LED ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้าโครเมียมสวยๆเลยครับผม ล้อแม็ก two-tone เดิมโรงงานนะครับ ปัดหน้าเงา กระจกข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวด้านข้างเป็น LED มือจับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ คิ้วโครเมียมสวยๆเลย เรามาดูภายในกัน ภายในได้เป็นปุ่ม Engine Start แล้วนะครับผม พวงมาลัย multifunction จอ touch screen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้ครับ เบรกมือไฟฟ้า ภายในเป็นโทนสีดำทั้งหมดครับผม โทนสีดำตัดด้วยลายไม้ ปุ่ม control ข้างคนขับครับ เรามาดูฝั่งผู้โดยสารกันมั่ง ฝั่งผู้โดยสาร เบาะตึงๆใหม่ๆนะครับ สวยๆ อันนี้พับลงมาข้างหนึ่งนะครับ จะเห็นภายในที่กว้างมากๆ แล้วก็ตัดด้วยลายไม้สวยๆเลยครับผม แอร์มีมาให้2ช่องสายชาร์จ2ช่องนะครับผม ด้านข้างตัดด้วยลายไม้แบบนี้เลยสวยๆ ครีบฉลามด้านบนครับ โลโก้ AWD ครับ CRV ตัวนี้ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับผม ปรับขึ้นมาสวยๆเลยเห็นไหมครับ สวยๆเลยน็อตไม่มีขยับนะครับผม ไม่มีเลยเห็นไหมสวยๆกิ๊บๆเลย ภายในกว้างมากพับไปแล้วมันจะเท่ากับที่เก็บของชุดหลังนะครับ ไม่นูนขึ้นมาเห็นไหมโอเคเดี๋ยวครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้2ตัวนะครับ ลงมาแล้ว มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เนาะกล้องมองหลัง โลโก้โครเมียมตรงนี้สวยๆเลยครับ ไฟท้ายเป็นเอกลักษณ์มากๆ เห็นไหมสวยมากครับผมคันนี้ คันนี้ราคาสงวนอยู่ที่ 799,000 บาทครับ หรือผ่อนประมาณ 14,000 บาทตลอดอายุสัญญาครับ อยู่กับผมเซลแบ็กทออโต้ครับ